สวัสดีครับวันนี้มาพบกับตูนตุงตะข่ายอีกแล้วนะครับเดี๋ยวนี้เราจะมาวิเคราะห์ฟุตบอลกันครับห้าทีเด็ดคัดกันเน้นๆจากตูนตุงตะข่ายนะครับแต่ก่อนอื่นเลยครับวันนี้ขอแสดงความดีใจกับพี่ๆด้วยครับเมื่อคืนเนี่ยที่ให้ตัวเน้นตัววีกันไว้นะครับทั้งหมดเนี่ยห้าตัวนะครับมีอะไรบ้างไปรับชมกันนิดนึงครับทางด้านของโรฟอร์ดครับเจอทางด้านของเฟกติสตัดครับคู่นี้เป็นฟุตบอลนอร์เวย์คู่นี้เราให้ไปส่งกันไว้นะครับต้องบอกว่าจบที่ห้าประตูครับสำหรับฟุตบอลคู่ที่สองทางด้านของโมครับเจอทางด้านของชาร์ปบอกครับคู่นี้เนี่ยต้องบอกว่ามีประตูกันเนี่ยถึงหกประตูคู่นี้เราเนี่ยให้ไปรอประตูที่สี่เลยนะครับสำหรับฟุตบอลคู่ที่สามครับคู่นี้เนี่ยทางด้านของคาบูธกับฟิออเรนติน่าคู่นี้เราเนี่ยให้ไปสูงนะครับต้องบอกว่ามีประตูกันมาเนี่ยหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับประตูที่สามเนี่ยไม่มาตัวนี้กราบขออภัยด้วยครับสำหรับฟุตบอลคู่ที่สี่ครับทางด้านของฟุตบอลตุรกีนะฮะทางด้านของคารากุมะครับเจอทางด้านของแท็บซอสปอร์นะครับตัวนี้ต้องบอกว่าเต็มกราฟเต็มคำเลยครับสี่ประตูต่อศูนย์ครับคู่นี้เราเนี่ยให้ไปรอประตูที่สามการมาถึงสี่ประตูเลยสำหรับฟุตบอลคู่สุดท้ายครับศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับทางด้านของเรอัลมาดริดครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกคู่นี้เราเนี่ยให้ไปสูงครับผลสกอร์จบที่สองประตูต่อหนึ่งนะครับก็เต็มกราฟเต็มคำไปเลยนะฮะ สำหรับในกลุ่มครับเมื่อคืนเราให้ฟุตบอลชุดโครงการกันไว้นะครับทั้งหมดเนี่ยให้ไว้ทั้งหมดเลยหกชุดครับหกชุดโครงการเราเนี่ยเข้ามาทั้งหมดเนี่ยห้าชุดโครงการครับชุดสองชุดสองแล้วก็ชุดสามชุดสามแล้วก็ชุดสี่นะฮะชุดสุดท้ายครับคือชุดห้าตัวเนี่ยต้องบอกเลยนะครับพลาดทางด้านของคลับบูธครับนะฮะถ้าขับบูธมาทุ่มๆเลยครับปังๆเลยนะฮะตรงนี้นะฮะสำหรับพี่ถ้าอยากได้นะฮะเข้ามาในกลุ่มได้เลยครับพี่เข้าฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ แอท แซด ดี ที แปด นะครับทักกันเข้ามาได้เลยเข้ามาแล้วได้อะไรบ้างฟุตบอลสดครับบอกเลยว่าเป็น signature ของกลุ่มเราเลยครับตัวเน้นตัว วี ชุดโครงการเราจัดให้หมดครับยังไงในกราบเรียนเชิญนะครับ สำหรับฟุตบอลวันนี้นะครับที่เราจะยกกันมานะครับมีทั้งหมดเนี่ยห้าคู่นะครับคู่ที่หนึ่งเลยครับทางด้านของฟุตบอลเดนมาร์กครับครับเป็นทางด้านของซิงเคลบอกครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาทางด้านของอาซุดครับคู่นี้จะลงสนามกลางนะครับจะลงสนามกันในเวลาสี่ทุ่มตรงนะครับสำหรับฟุตบอลคู่ที่สองครับไปศึกฟุตบอลนอร์เวย์ครับเป็นทางด้านของสตอมกอสเซตครับจะเปิดบ้านต้อนรับการเป็นทางด้านของลิวสตอมครับคู่นี้จะลงสนามกันในเวลาสี่ทุ่มห้าสิบเก้านาทีครับสำหรับฟุตบอลคู่ที่สามครับทางด้านของฟุตบอลซาอุดิอาระเบียโปลีกครับทางด้านของอันโคลุสจะเปิดบ้านต้อนรับการมาทางด้านของอานาเซอร์ริยาดครับคู่นี้จะลงสนามกันในเวลาตีหนึ่งครับสำหรับฟุตบอลคู่ที่สี่ครับทางด้านของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับศึกฟุตบอลยูโรปาลีกครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาทางด้านของ เอ เอส โรมาคู่นี้จะลงสนามกันในเวลาตีสองครับสำหรับฟุตบอลคู่สุดท้ายในค่ำคืนนี้นะฮะเป็นฟุตบอลยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกครับโอลิมปิกอสครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาทางด้านของแอสตันวิลล่าคู่นี้จะลงสนามกันในเวลาตีสองครับ สำหรับฟุตบอลเดนมาร์กครับคู่นี้นะต้องบอกเลยครับซิงเคลบอกครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาชนะของอาสุดครับต้องบอกว่าคู่นี้จะลงสนามกันเวลาสี่ทุ่มนะครับจะลงสนามกลางด้วยต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยเปิดมาเสมอไหนเสมอกันเลยนะฮะสำหรับทางด้านของซิงเคลบอกครับตอนนี้เนี่ยรั้งอันดับที่หกครับมีแต้มอยู่ที่ยี่สิบเจ็ดแต้มส่วนทางด้านของอาซุดครับตอนนี้เนี่ยรั้งอันดับที่ห้าครับมีแต้มอยู่ที่สามสิบหกแต้มต้องบอกเลยครับว่าคู่นี้เคยเจอมาแล้วสิบเกมครับสิบเกมในการเจอกันมาเนี่ยค่าเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่สองประตูนะครับต้องบอกว่าคู่นี้สูงสวยนะครับสำหรับผลงานในการเจอกันมาครับเป็นทางด้านของ ซิงเคลบอกครับที่เอาชนะมาได้ถึงสามครั้งนะฮะแล้วก็จบด้วยการเสมอไปในสี่ครั้งเลยส่วนอาซุดเนี่ยเคยเอาชนะทางด้านของซิงเคลบอกมาได้สามครั้งเช่นเดียวกันครับต้องบอกว่าสกอร์คู่นี้เนี่ยยืนพื้นเนี่ยสองประตูนะครับในการเจอกันมาเนี่ยจบที่ สองสอง หนึ่งครั้งครับแล้วก็ หนึ่งศูนย์ สองสอง แล้วก็ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง สองศูนย์ สองหนึ่ง แล้วก็ สี่สาม ครับแล้วก็ ห้าสอง นะต้องบอกว่าสกอร์เนี่ยค่อนข้างสูงนะฮะ สำหรับผลงานณปัจจุบันในการเล่นในบ้านของซิงเคลบอกครับสิบเกมในการเล่นในบ้านถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างแย่ครับชนะไปเพียงแค่สามเองนะฮะเสมอไปอีกสองแล้วก็แพ้ไปอีกห้าผมมองว่าวันนี้เนี่ยซิงเคลบอกเนี่ยตอนนี้เนี่ยผลงานค่อนข้างย่ำแย่ครับส่วนทางด้านของอาสุดครับต้องบอกเลยครับว่าสิบเกมในการเล่นเกมเยือนครับชนะไปเพียงแค่สองเสมอไปห้าแล้วก็แพ้ไปสามครับต้องบอกว่าคู่นี้สูสีกันมากๆเลยนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยสื่อต่างประเทศเขาให้ความสำคัญทางด้านของซิงเคลบอกครับจะมีโอกาสชนะเนี่ย สามสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนอาซุดเนี่ยจะมีโอกาสชนะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ คู่นี้เน้นย้ำนะครับว่าไปสูงสองดีกว่าครับดูทรงแล้วมีประตูที่สองแน่นอน ในการเจอกันมาเนี่ยผมบอกเลยนะว่าสถิติเนี่ยถึงแม้ว่าวันนี้เนี่ยจะเปิดมาเนี่ยค่อนข้างต่ำก็ตามแต่ว่าเขามีประตูกันทุกเกมนะครับยังไงคู่นี้ไปอยู่สูงสองผมมองว่าไม่เจ็บแน่นอนครับเต็มที่ก็ยกครับ สำหรับศึกฟุตบอลนอร์เวย์ครับนะครับคู่นี้ไม่ดูไม่ได้นะครับทางด้านของสตอมคอสเซตครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาทางด้านของลิวสตอมครับคู่นี้เป็นทางด้านของสตอมคอสเซตครับเปิดมาเนี่ยปอปาตากลมนะครับต้องบอกเลยครับผลงานณปัจจุบันของสตอมคอสเซตตอนนี้เนี่ยรั้งอันดับที่ห้าครับมีแต้มอยู่ที่สิบแต้มนะครับสำหรับทางด้านของลิวสตอมเนี่ยตอนนี้เนี่ยรั้งอันดับที่สิบสองครับมีแต้มอยู่เจ็ดแต้มนะครับผลงานในการเจอกันมาต้องบอกเลยครับคู่นี้เคยเจอมาแล้วเนี่ยสิบเกมนะครับสิบเกมในการเจอกันมาเนี่ยเป็นทางด้านของสตอมคอสเซตครับที่เอาชนะไปได้สามครั้งจบด้วยการเสมอไปเนี่ยหนึ่งครั้งนะครับอีกหกครั้งเนี่ยเป็นทางด้านของลิวสตอมครับที่เอาชนะไปได้แต่ว่าคู่นี้เนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าสกอร์เนี่ยค่อนข้างสูงครับสิบนัดในการเจอกันมาเนี่ยต่ำสุดแค่หนึ่งครั้งนะครับคือ หนึ่งศูนย์ นอกนั้นเนี่ยยืนพื้นในสามประตูทั้งนั้นเลยนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยผลงานของสตอมคอสเซตในการเล่นในบ้านสิบเกมครับต้องบอกเลยนะครับว่าทำผลงานเก็บชัยชนะไปได้ถึงห้าครั้งจบด้วยการเสมอไปในสามครั้งนะครับแล้วก็แพ้ในบ้านในสองครั้งเท่านั้นเองถือว่าฟอร์มเนี่ยค่อนข้างดีนะครับแต่ว่าผู้มาเยือนครับทางด้านของลิวสตอมครับต้องบอกว่าสิบนัดในการเล่นเกมเยือนครับชนะไป ถึงหกเลยนะครับแล้วก็เสมอไปหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสามครับต้องบอกว่าผลงานคู่นี้สูสีกันเลยนะฮะ สำหรับวันนี้เนี่ยสื่อต่างประเทศเนี่ยเขาให้ความสำคัญทางด้านของสตอมกอสเซตครับจะมีโอกาสชนะทางด้านของลิวสตอมเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนลิวสตอมเนี่ยมีโอกาสชนะทางด้านของสตอมกอสเซตเนี่ย แปดสิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับคู่นี้นะครับต้องบอกก่อนนะครับว่ามันเป็นฟุตบอลนอร์เวย์ฟุตบอลนอร์เวย์เนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่ามีประตูกันเนี่ยค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะครับยังไงเนี่ยผมมองว่ามีสามประตูแน่นอนครับยังไงคู่นี้ไป สองจุดห้า สาม ผมมองว่ารอนับสามได้เลยครับสำหรับฟุตบอลซาอุดิอาระเบียโปรลีกนะฮะอันคูลุสครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาทางด้านของอันนาเซอร์ริยานะครับต้องบอกว่าอันนาเซอร์เนี่ยเปิดมาเนี่ยต้องมีถึงสองประตูหน้าบ้านนะครับแต่ว่าผลงานณปัจจุบันทางด้านของอันคูลุสเนี่ยตอนนี้เนี่ยรั้งอันดับที่สิบห้าครับมีแต้มอยู่ที่ยี่สิบแปดแต้มส่วนทางด้านของอันนาเซอร์เนี่ยตอนนี้เนี่ยรั้งอันดับที่สองครับมีแต้มอยู่ที่เจ็ดสิบสี่แต้มนะครับผลงานคู่นี้เนี่ยต้องบอกเลยครับว่าเคยเจอกันมาแล้วนะฮะหนึ่งครั้งเป็นทางด้านของอันนาเซอร์ครับที่เอาชนะทางด้านของอันคูลุสไปได้หนึ่งครั้งนะครับต้องบอกว่าจบที่ สามศูนย์ เลยและก็มีประตูในครึ่งแรกด้วยครับสำหรับผลงานณปัจจุบันนะฮะในการเล่นในบ้านของอันคูลุสครับเดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงเก้าเกมในการเล่นในบ้านครับชนะไปหกเสมอไปศูนย์แล้วก็แพ้ไปสามนะครับต้องบอกว่าอันคูลุสเนี่ยทำผลงานในบ้านได้ค่อนข้างดีเหมือนกันแต่ว่าผู้มาเยือนครับเป็นทีมยักษ์ใหญ่นะครับทางด้านของอันนาเซอร์ริยาดครับสิบเกมในการเล่นเกมเยือนครับชนะไปถึงเจ็ดเสมอไปอีกศูนย์แล้วก็แพ้เพียงแค่สามเองถือว่าทำผลงานได้ดีนะครับแล้วก็ฟอร์มเนี่ยก็ดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยสื่อต่างประเทศเขาบอกมาเลยนะครับว่าทางด้านของอันคูลุสครับจะมีโอกาสชนะทางด้านของอันนาเซอร์เนี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนอันนาเซอร์เนี่ยมีโอกาสชนะทางด้านของอันคูลุสเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมเองเนี่ยก็เชื่อแบบนั้นครับแต่ว่าคู่นี้เราจะให้ไปแค่หน้าบ้านอันนาเซอร์ครึ่งแรกครับ อ่าฟังให้ดีนะครับไปอยู่หน้าบ้านอันนาเซอร์แค่ครึ่งแรกต่อตัวอันนาเซอร์แค่ครึ่งแรกนะฮะผมมองว่าก่อนจบ สี่สิบห้า นาทีอันนาเซอร์จะขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ แน่นอนสำหรับฟุตบอลคู่นี้ไปอยู่อันนาเซอร์ครึ่งแรกครับ
สำหรับพี่ๆที่ว่าชื่นชอบเรื่องราวของฟุตบอลนะครับห้ามพลาดเลยครับ แอท แซด ดี ที แปด ครับตอนนี้เรามีทั้งหมดเนี่ยเก้ากลุ่มแล้วครับมีฟุตบอลสดแม่นๆตลอดทั้งวันเลยนะครับแล้วก็มีตัวเน้นตัว วี ชุดโครงการครับที่สำคัญมีฟุตบอลเช้าด้วยเข้ามาวันนี้รับไปเลยครับพี่เสื้อฟุตบอลส่งฟรีถึงหน้าบ้านในกลุ่มของเรามีบิลประกันด้วยครับถ้าวันนี้เราให้ตัวเน้นตัว วี ของเราไปโดนเนี่ยพี่สามารถนำบิลมาเคลมได้เลยที่สำคัญครับมีทายผลสี่คู่รับไปเลยครับพี่สามร้อยทายกันฟรีๆทายกันเล่นๆทุกวันครับในกลุ่มของเรามีกิจกรรมอีกมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของฟุตบอลสเต็ปครับถ้าเผื่อพี่ทายมาห้าคู่ขึ้นไปเนี่ยแล้วผิดหมดเลยพี่รับไปเลยครับพี่ตามเงื่อนไขนะครับในกลุ่มของเรานะฮะบอลเข้าเราเติมให้อีกนะครับต้องบอกเลยนะครับว่าไม่มีที่ไหนแจกมากกว่านี้อีกแล้วครับในกลุ่มของเรามีกิจกรรมมากมายนะครับยังไงกราบเรียนเชิญนะครับเข้ามารับรองครับพี่ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
สำหรับฟุตบอลยูโรปาลีกคู่นี้ไม่ดูไม่ได้นะครับเป็นฟุตบอล key shot เลยนะครับทางด้านของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาทางด้านของ เอ เอส โรม่าคู่นี้จะลงสนามกันในเวลาตีสองครับสำหรับวันนี้เนี่ยไบเออร์เนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าเงื่อนไขต้องมีหนึ่งประตูหน้าบ้านขั้นต่ำนะครับผมสำหรับผลงานณปัจจุบันครับทางด้านของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเนี่ยได้แชมป์ไปแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยก็รั้งอันดับที่หนึ่งครับมีแต้มอยู่ที่แปดสิบสี่แต้มส่วนด้านของ เอ เอส โรม่าตอนนี้เนี่ยรั้งอันดับที่หกนะครับมีแต้มอยู่ที่หกสิบแต้มผลงานในการเจอกันมาเนี่ยต้องบอกว่าทั้งสองทีมนี้เนี่ยผัดกันแพ้ผัดกันชนะกันไปนะครับอย่างละสองครั้งจบด้วยการเสมอไปครับสี่ครั้งนะครับต้องบอกว่าในการเจอกันมาเนี่ยถือว่าสูสีกันมากๆเลยครับสำหรับผลงานณปัจจุบันนั้นของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับในการเล่นในบ้านนะครับสิบเกมถือว่ายังไม่เคยแพ้ใครเลยถือว่ายังคงรักษาสถิตินะครับต้องบอกว่าสิบเกมเนี่ยชนะไปถึงเก้าครับเสมอไปหนึ่งแล้วก็แพ้ไปศูนย์ต้องบอกว่ายังคงรักษาสถิติได้ดีครับแต่ว่าถ้าอีกสองนัดครับถ้าทางด้านของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเนี่ย สามารถกำชัยได้ทั้งหมดจะเป็น นะไบเออร์ที่ว่าไร้พ่ายเลยครับผมบอกเลยนะว่าเขาต้องการสถิตินี้ด้วยนะครับสำหรับทางด้านของ เอ เอส โรม่าครับในการเล่นเกมเยือนเก้าเกมครับต้องบอกเลยครับว่าชนะไปสี่เสมอไปสี่แล้วก็แพ้ไปอีกหนึ่งครับต้องบอกว่าทางด้านของ เอ เอส โรม่าวันนี้ก็ต้องบุกค่อนข้างเยอะเหมือนกันเพราะว่าในเลกแรกเนี่ยเป็นทางด้านของไบเออร์ครับที่เอาชนะมาได้ สองศูนย์ นะครับสำหรับผลงานนะฮะต้องบอกเลยว่าเป็นทางด้านของไบเออร์ที่ว่าทำผลงานได้ดีมากกว่านะครับสำหรับสื่อต่างประเทศวันนี้เนี่ยเขาให้ความสำคัญทางด้านของไบเออร์ครับที่จะมีโอกาสชนะเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนด้านของโรม่าเนี่ยมีโอกาสชนะทางด้านของไบเออร์เนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ต้องบอกเลยครับว่าวันนี้เนี่ยทางด้านของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเนี่ยจะมาในแผน สาม สี่ สอง หนึ่ง ครับมีการได้รับบาดเจ็บเนี่ยไม่มีเลยนะฮะต้องบอกว่าวันนี้เนี่ย full team มากๆครับสำหรับทางด้านของ เอ เอส โรม่าจะมาในแผน สี่ สาม ครับต้องบอกเลยนะครับว่าวันนี้เนี่ยมีอาการได้รับบาดเจ็บในหนึ่งตัวนะครับดูทรงแล้วครับพี่วันนี้ไปอยู่นะฮะหน้าบ้านของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นดีกว่าผมเชื่อเลยครับว่าฟอร์มที่ร้อนแรงนะครับยังไงเนี่ยทุกทีมเนี่ยณตอนนี้เนี่ยเอาทางด้านของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเนี่ยไม่อยู่แน่นอนยังไงไปอยู่หน้าบ้านไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับดูทรงแล้วไม่เจ็บแน่นอนนี่คือ key shot เลยนะครับ สำหรับฟุตบอลยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับคู่นี้เป็นคู่สุดท้ายครับที่เราจีบยกกันมานะครับทางด้านของโอลิมปิกอสครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาทางด้านของแอสตันวิลล่าต้องบอกก่อนนะครับว่าวันนี้แอสตันวิลล่าต้องมีหนึ่งประตูหน้าบ้านเลยนะครับสำหรับผลงานณปัจจุบันทางด้านของโอลิมปิกอสครับตอนนี้เนี่ยรั้งอันดับที่สี่ครับมีแต้มอยู่ที่ห้าสิบเจ็ดแต้มส่วนแอสตันวิลล่าเนี่ยตอนนี้เนี่ยรั้งอันดับสี่เหมือนกันครับมีแต้มอยู่ที่หกสิบเจ็ดแต้มต้องบอกว่าอันดับเท่ากันนะครับแต่ว่าในเลกแรกครับต้องบอกว่าเป็นทางด้านของนะฮะโอลิมปิกอสที่เอาชนะทางด้านของแอสตันมาได้สี่ประตูต่อสองนะครับ สำหรับคู่นี้เคยเจอมาแล้วนะครับหนึ่งครั้งนะฮะก็จบ สี่สอง นะครับต้องบอกว่าผลงานณปัจจุบันทางด้านของโอลิมปิกอสครับถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างดีครับสิบเกมในการเล่นในบ้านเนี่ยชนะไปถึงแปดนะครับเสมอไปศูนย์แล้วก็แพ้ไปสองต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยโอลิมปิกอสเนี่ยเล่นในบ้านได้ค่อนข้างดีครับแต่ว่า ผู้มาเยือนวันนี้ครับทางด้านของแอสตันวิลล่าครับต้องบอกเลยนะฮะว่าเก้าเกมในการเล่นเกมเยือนครับชนะไปสี่เสมอไปสองแล้วก็แพ้ไปสามครับต้องบอกเลยนะครับว่าช่วงหลังเนี่ยทางด้านของแอสตันวิลล่าตอนนี้เนี่ยผลงานเนี่ยค่อนข้างย่ำแย่นะครับวันนี้เนี่ยสื่อต่างประเทศเนี่ยเขาบอกมาเลยนะฮะว่าทางด้านของโอลิมปิกอสเนี่ยจะมีโอกาสชนะเนี่ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนแอสตันวิลล่าครับจะมีโอกาสชนะทางด้านของโอลิมปิกอสเนี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับต้องบอกก่อนนะครับพี่ว่าคู่นี้ในการเจอกันมาเนี่ยสกอร์เนี่ยมีสี่ประตูต่อสองนะฮะแล้ววันนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าเลกนี้เนี่ยทางด้านของแอสตันวิลล่าเนี่ยต้องเอาด้วยผมมองว่าคู่นี้เนี่ยมีประตูแน่นอนครับเพราะว่าแอสตันไม่มีอะไรเสียแล้วครับต้องทำประตูเท่านั้นครับยังไงคู่นี้ไปอยู่สูง สองจุดห้า สาม ผมว่ารอนับสามรอนับสี่ได้ครับ เดี๋ยวนี้เรามาสรุปผลกันนิดนึงนะครับว่าแนวทางห้าทีเด็ดคัดกันเน้นๆจากตูนตุงตะข่ายเราไปทางไหนกันบ้างครับหนึ่งเลยครับเป็นฟุตบอลทางด้านของซิงเคลบอกครับฟุตบอลเดนมาร์กครับเจอกันทางด้านของอาซุดครับคู่นี้เราเนี่ยให้ไปสูงเต็มสองนะครับต้องบอกว่ารอนับสองได้เลยครับสำหรับฟุตบอลคู่ที่สองครับศึกฟุตบอลนอร์เวย์นะฮะสตอมกอสเซตครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาชนะของลิวสตอมครับคู่นี้รอนับสามได้เลยครับ สองจุดห้า สาม ผมมองว่ามีประตูแน่นอนครับสำหรับฟุตบอลคู่ที่สามครับทางด้านของอานาเซอร์นะครับเจอหน้าของอันคูลุสนะฮะคู่นี้ไปอยู่หน้าบ้านของอานาเซอร์แค่ครึ่งแรกครับผมเชื่อเหลือเกินครับว่าก่อนจบ สี่สิบห้า นาทีทางด้านของอานาเซอร์จะขึ้นนำแน่นอนครับสำหรับฟุตบอลคู่ที่สี่ครับเป็นฟุตบอล key shot เลยครับทางด้านของไบเออร์โรเซนครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาชนะของเอสโรมานะครับคู่นี้ไปอยู่หน้าบ้านของไบเออร์โรเซนครับดูทรงแล้วมีหนึ่งประตูขั้นต่ำแน่นอนครับสำหรับฟุตบอลคู่สุดท้ายครับทางด้านของโอลิมปิกอสครับเจอกับแอสตันวิลล่าครับคู่นี้ไปอยู่สูงเต็มครับ สองจุดห้า สาม ผมเชื่อเหลือเกินครับว่ามีประตูที่สามแน่นอนครับสำหรับพี่ๆนะครับถ้าชื่นชอบเรื่องราวของฟุตบอลนะฮะยังไงเนี่ยน้องกราบเรียนเชิญนะครับเข้ามาอยู่กันในกลุ่มได้ตอนนี้เนี่ยมีทั้งหมดในเก้ากลุ่มแล้วนะฮะ ต้องบอกว่าในกลุ่มของเรามีตัวเน้นตัววีชุดโครงการครับและที่สำคัญเลยคือ signature ของเราเลยนะครับฟุตบอลสอดสูงแรกฟุตบอลสอดสูงหลังนะครับยังไงเนี่ยบอกเลยนะครับว่าเข้ามาแล้วในชุดโครงการเนี่ยเข้ากันหน่ำแน่นอนครับพี่ยังไงเนี่ยผมกราบเรียนเชิญนะฮะ วันนี้ร่ำลากันไปครับห้าทีเด็ดคัดกันเน้นๆจากตูนตุงข่ายวันนี้สวัสดีครับ